เรามีนโยบายการดำเนินการภายใต้แผนงาน ซึ่งเราเรียกว่า The Growth Engine of Thailand เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนประเทศในด้านเศรษฐกิจและสังคมทั้งหมด 3 ด้านด้วยกัน ด้านที่ 1 เป็นการเพิ่มขีดความสามารถในเรื่องการสร้างข้อได้เปรียบของการแข่งขันของประเทศ เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องการสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยของเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลนะครับและเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการเพิ่มศักยภาพทุนมนุษย์ด้านดิจิทัลของประเทศ ซึ่งเราถือว่าทั้ง 3 เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นการยกระดับทักษะทำให้พี่น้องเกษตรกรไทยและชุมชนไทยเนี่ยสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับดิจิทัลนะครับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยที่เข้าร่วมโครงการจะได้มีโอกาสได้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เทคโนโลยีโดรนเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่สามารถทำอะไรได้มากกว่าที่หลายๆ คนคิดนะครับเรื่องของการเกษตร เรื่องของการเอาเทคโนโลยีโดรนนี่ไปใช้ในชุมชนเมื่อมีกิจกรรมต่างๆ สุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพใน 500 ชุมชนเนี่ยจะมีธุรกิจที่เกี่ยวกับการซ่อมบำรุง ซึ่งเป็นหนึ่งกลไกในการเปลี่ยนแปลงจากธุรกิจดั้งเดิมไปสู่ธุรกิจใหม่ในชุมชน ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลประโยชน์ครั้งนี้จะทำให้พี่น้องเกษตรกรได้รับการยกระดับทั้งเชิงทักษะการใช้เทคโนโลยีโดรนเพื่อการเกษตร จะเป็นการพัฒนาทั้งคุณภาพชีวิต การประกอบอาชีพเกษตรกรรม และการสร้างรายได้ที่มั่นคง ผมหวังว่าเครื่องยนต์นี้จะเป็นเครื่องยนต์เล็ก ๆ ที่สามารถขับเคลื่อนทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องคนไทยดีขึ้นเข้าสู่ยุคสังคมดิจิทัลได้อย่างมีคุณภาพ